ผู้ที่มี หน้าตาดี ลักษณะดี ก็ล้วนแล้วแต่เป็นผู้ที่เคยสั่งสมบุญบารมีมาก่อน แม้แต่พระผู้มีพระภาคเจ้าของเรา มีพระมหาปุริสลักษณะ32ประการ ก็ทำให้พระองค์นั้นเป็นผู้ที่มีหน้าตาลักษณะดีที่สุดในโลก รวบรวมโดย พระ ปลัดสมทบปลักกโม วันที่ 14 ธันวาคม 2517 67 อ่านโดยพระครูพิพัฒน์วุฒิกรวัดป่าเลไล 1. มหาปุริสลักษณะ กรรมและอานิสงส์ของลักษณะ พระพุทธเจ้า มีฝ่าพระบาทเรียบเสมอกัน ยกขึ้นเสมอกันสัมผัสดินเสมอกัน ประดุจ ทองรองเท้าทองคำ เป็นผู้มั่นคงในกุศลในความดี ถือกายสุจริตวจีสุจริตมโนสุจริตบริจาคทานสมาทานศีล ปฏิบัติบิดามารดาและสมณะอ่อนน้อมถ่อมตน เจริญอธิกุศล ตายไปย่อมเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ ครอบงำภพเหล่าอื่นในฐานะทั้ง10คืออายุวรรณะสุขะพละอธิปดีรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส อันเป็นทิพย์ พระผู้มีพระภาคเจ้า ฝ่าเท้ามีจักเกิด มีตั้งขึ้นมีดุมตั้งพันพร้อมทั้งกงและดุม เป็นผู้นำสุขมาให้แก่มหาชน เป็นผู้บรรเทาภัยคือความกลัวความสะดุ้ง ถวายทานพร้อมทั้งเครื่องบริวาร จึงเป็นผู้ที่มีบริวารมากไปไหนมีพุทธบริษัทติดตามมาก ครอบครองเจ้ากามภูมิรูปภูมิอรูปภูมิ เป็นใหญ่และ ไป ไม่ติดข้องในภูมิเหล่านั้น 3. มีส้นพระบาทยิ่งยาวออกไป 4. มีพระองคุลีนิ้วมือยาว 15 มีพระวรกายตั้งตรงดุจพรหม เป็นผู้เว้นจากปาณาติบาตวางแล้วซึ่งศัสตราอาวุธมีความกรุณาแก่สัตว์แม้ในสงฆ์ย่อมเป็นผู้มีพระชนมายุยืนยาวนานตลอดกาลไม่มีใครสามารถปลงชีวิตในระหว่างได้ 5. มีพระหัตถ์พระบาทอ่อนนุ่ม 6. มีฝ่าพระหัตถ์และฝ่าพระบาทมีเส้นที่ข้อพระองคุลี กันถึงเป็นรูปตาข่าย ท่านมีกรรมคือช่วยเหลือสงเคราะห์ผู้อื่นด้วยสังคหวัตถุสี่คือทานปิยวาจาสมานัตตาอัตถจริยา ทรงมีบริวารคือภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกา เทวดามนุษย์และอสูรนาคคนธรรพ์ จงรักภักดียิ่งบริวารไม่เคยแตกแยกกัน ทำตามพระประสงค์ ข้อที่7มีพระบาทอยู่สูง ข้อที่14มีพระโลมาชาติปลายงอนขึ้น ขอดเป็นวงเวียนขวา ดังกุณฑล มีครามเข้มดังดอกอัญชัน เป็นผู้กล่าววาจาประกอบด้วยอรรถด้วยธรรม แนะนำประชาชนเป็นอันมากเป็นผู้นำประโยชน์สุขมาให้แก่สรรพสัตว์ จึงเป็นผู้เลิศประเสริฐสูงสุดกว่าสัตว์ทั้งหลาย ข้อที่8มีพระชงเรียวดุจเข้มเนื้อทราย เป็นผู้ บอกศิลปะวิทยาจรณะ หรือกรรมด้วยความเคารพด้วยความหวังว่าสัตว์นั้นพึงรู้ได้เร็ว ไม่พึงยากลำบากนาน จึงทำให้ทรงได้ปัจจัยที่สมควรแก่สมณะ ได้พุทธบริษัทสี่ได้บริวารอื่นที่สมควรแก่ความเป็นสมณะ ข้อที่9เมื่อประทับยืนไม่ต้องน้อมพระองค์ก็ทรง ลูบคลำถึงพระชานุด้วยฝ่าพระหัตถ์ทั้งสองได้ ข้อที่19มีพระวรกายสมส่วน ดุจมณฑลต้นไทร เป็นผู้ ช่างสังเกตดูมหาชนที่ควรสงเคราะห์มีปัญญารู้ความต้องการของคน ให้ความช่วยเหลือคนได้อย่างแม่นยำรวดเร็ว มีอานิสงส์ย่อมเป็นผู้ มั่งคั่งในทรัพย์สมบัติมีโภคะมาก พระตถาคตมีอริยทรัพย์คือศรัทธาหิริโอตตัปปะสุตตะจาคะและปัญญา 10 พระคุยหฐานเล่นอยู่ในฝัก เป็นผู้ สมานญาติมิตรสหาย ผู้เหินห่างพลัดพรากกันไปนานสมานไมตรีทำความสามัคคีแล้วก็พอชื่นชมยินดี ย่อมเป็นผู้มีบุตรมากสาวกมากบุตรกล้าหาญมีลักษณะแห่งคนกล้าอันเสนาแห่งบุคคลอื่นจะย่ำยีไม่ได้ 10 พระชวีผ่องเป็นสีทอง เป็นผู้ไม่มักโกรธไม่พยาบาท ให้ทานด้วยผ้าอันมีเนื้อละเอียด ย่อมเป็นผู้ได้รับผ้าที่มีเนื้อละเอียดอ่อน 12 พระชวีละเอียดละอ่อนนุ่มธุลี ไม่อาจติดพระวรกายได้ ได้เข้าถึงสมณพราหมณ์ แล้วสอบถามว่าอะไรเป็นกุศล อะไรเป็นอกุศล อะไรมีโทษ อะไรไม่มีโทษ เป็นผู้มีปัญญาใหญ่ ปัญญาหนาแน่น มีปัญญาเป็นเครื่องปลื้มใจ ปัญญาว่องไวเฉียบแหลม ปัญญาทำลายกิเลส ไม่มีสัตว์อื่นจะมีปัญญาเสมอหรือยิ่งกว่าพระองค์ 13 มีพระโลมชาติเดียว แต่รูปขุนเป็นเพียงเส้นเดียว เป็นผู้ละเว้นจากมุสาวาทพูดคำจริงคำสัตย์ ถ้อยคำซื่อตรงควรแก่การเชื่อถือไม่หลอกลวงโลก ย่อมเป็นผู้ที่มหาชนคือภิกษุภิกษุณี ประพฤติตามบริวารเชื่อฟังไม่กระด้างกระเดื่อง 16 พระมังสะในที่เจ็ดแห่งบริบูรณ์ หลังมือสองหลังมือหลังเท้าสองหลังเท้าคอ มีเนื้อเต็ม เป็นผู้ให้ทานของควรเคี้ยวของควรบริโภคอันมีรสปาณีต ย่อมได้ของควรเคี้ยวของบริโภคอันปาณีต 17 พระวรกายทุกส่วนบริบูรณ์ ดุจลำตัวก่อนหน้าของราชสีห์ 18 มีร่องพระอัสดางเต็มเสมอกันไม่มีร่องรอยหลัง 20 มีลำคอพระศอเท่ากันตลอด เป็นผู้พิจารณาตลอดว่าทำอย่างไรจึงจะช่วยให้คนมีศรัทธา มีศีลมีการศึกษามีทรัพย์ แนะนำพร่ำสอนบุตรภรรยาทาสกรรมกร ให้ได้ทรัพย์และไม่เสื่อมจากทรัพย์ทั้งภายในและภายนอก ย่อมเป็นผู้ไม่เสื่อมเป็นธรรมดา คือไม่เสื่อมจากศรัทธาศีลสุตะจาคะปัญญาไม่เสื่อมจากสมบัติทั้งปวง 21 มีเส้นประสาทรับรสพระกยาหารได้ดี เป็นผู้ไม่เบียดเบียนสัตว์ด้วยฝ่ามือด้วยก้อนดินหรือด้วยท่อนไม้ ด้วยสัตตาอาวุธ เป็นผู้มีโรคน้อย ธาตุไฟสมบูรณ์ ย่อมได้อาหารได้รสชาติดี ไม่ร้อนนักไม่เย็นนัก เหมาะแก่การบำเพ็ญเพียร 22 พระหนุดุจคางราชสีห์ เป็นผู้ละเว้นจากการพูดเพ้อเจ้อกล่าวคำจริง อิงอรรถอิงธรรม อิงวินัยประกอบด้วยประโยชน์ในการอันควร ย่อมเป็นผู้ที่ศัตรูภายในและภายนอกกำจัดไม่ได้ เป็นผู้องอาจอาจหาญแกล้วกล้า 23 มีพระทน 40 ซี่ เป็นผู้ละเว้นวาจาส่อเสียดไม่พูดให้คนแตกแยกกัน ยินดีในความพร้อมเพรียงกัน เป็นผู้มีบริษัทหมู่เหล่าเช่นภิกษุภิกษุณีไม่แตกแยกกัน 24 มีพระทนเรียบเสมอกัน เป็นผู้มีอาชีพบริสุทธิ์ไม่เป็นมิจฉาชีพเว้นจากการโกง เว้นจากมีพระวรมีพระเขี้ยวแก้วงาม คือเว้นจากการฆ่า เว้นจากการปล้น มีบริวารเป็นผู้สะสางภิกษุ ภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกา ไม่มีมิจฉาชีพเลี้ยงชีพโดยความสะอาด 27 มีพระชิวหาใหญ่ พอเหมาะสม มีพระสุรเสียงอันดังเหมือนกับพรหม เป็นผู้เว้นจากการกล่าวคำหยาบกล่าวแต่วาจาที่ไม่มีโทษ เป็นที่ตั้งแห่งความรัก เป็นที่พอใจแก่มหาชนเป็นอันมาก เป็นผู้มีวาจาที่ผู้อื่นเชื่อถือ กล่าวคำใดไปแล้วพุทธบริษัทนั้นย่อมเชื่อฟัง 29 มีดวงพระเนตรสีดำสนิท 30 มีดวงพระเนตรแจ่มใสดุจดวงตาโคที่เพิ่งคลอด เป็นผู้ไม่เหลือกตาไม่ค้อนไม่ชำเลืองตา หรือมองตรงๆ มองด้วยปิยจักษุ เป็นที่ต้องตาของมหาชนเป็นอันมาก ชนทั้งหลายเห็นแล้วก็มีความรักใคร่พอใจ 31 มีพระอุณาโลมขนระหว่างพระขนงคิ้วสีขาวอ่อนเหมือนสำลี 32 พระเศียรประดับด้วยกรอบพระพักตร์ มีเศียรรับกับกรอบใบหน้า ได้เป็นผู้นำมหาชนเป็นอันมากในการทำกุศลกรรมทั้งหลาย ย่อมเป็นผู้ที่มหาชนประพฤติตาม ญาติโยมทั้งหลายนั่นก็เป็นเพราะการที่พระองค์ได้สั่งสมบารมีมาเป็นเวลาช้านาน ซึ่งการได้พระเนตรดำหรือว่าพระพักตร์หรือร่างกายครบอาการ 12 ก็เพราะพระองค์นั้นเป็นผู้ที่ยึดมั่นในความดีในความเจริญรุ่งเรือง หรือปรารถนาที่จะให้สัตว์ได้พ้นจากความทุกข์ พระองค์จึงมีพุทธลักษณะที่งดงาม ฉะนั้นญาติโยมเราเกิดมาถึงแม้ว่าจะไม่ได้เป็นพระพุทธเจ้าบารมีไม่ถึงพระองค์ แต่เราก็สามารถจะตั้งใจประพฤติปฏิบัติหรือเว้นจากบาป เราจึงเป็นคนที่พูดแล้วมีคนเชื่อฟัง และเราเป็นผู้ที่สมัครสมานคนให้มีความรักมีความสามัคคีกัน ก็จะเป็นอานิสงส์ให้เรานั้นมีครอบครัวที่อบอุ่นได้เจริญพร